สวัสดีครับ อยู่กับผม Bigkung Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม World of Tanks Mobile นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับรถถังที่ชื่อว่า Chi-Ha ป่ะ หรือว่า Chi-Ha อะไรสักอย่างนะฮะ ก็เป็นรถถังสัญชาติของอ่าญี่ปุ่นเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านที่ชื่อว่าเมืองนะครับ การรบเผชิญหน้า ผมคิดว่าคนที่ชอบแบบรถถังสายญี่ปุ่นนี่ครับ แบบสายอ่ายิงไวนี่ครับ reload ไวหันไวนี่ต้องชอบรถถังคันนี้แน่ๆนะครับ
อุบ้า
ในอ่าจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ารถถังนี้ เขาก็โหดเหมือนกันนะ แบบชาติสวัสดิกะเนี่ยครับ กูพูดอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกับ Chi-Ha นะครับ รถถังรุ่นเดียวกันนะ ใช่วะ รุ่นเดียวกันแต่ทำไมไม่เหมือนกัน คืออันนี้ก็ โป๊ะก่อนเลยก่อนเลย เปิดไปหกสิบสามครับ บุกป่าฝ่าดง เร่งเครื่องเต็มที่ ไปเลยครุยเซอร์ ครุยเซอร์ ทอสตี้ <laughs> เฮ้ย มีคนอ้อมข้างมาทุกคน มีคนอ้อมหลัง มีคนอ้อมหลัง ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
Nope.
เฮียเดี๋ยวเรากำจัดไอ้ข้างๆเราไปก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าข้างล่างนี้ก็น่าจะไปแล้วมั้ง โอเคฮะ รถถังข้างล่างนี้ไม่เหลือแหล่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันจะยึดนานเกินไปละ แล้วผมโดนยิงไล่หลังด้วย แอบไม่ ไม่โดนเลย เฮ้ย หลบแบบดิจิตอล ผมไปทางนี้ก็ไปไม่ได้
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ย โดนลุม ผมโดนลุม โดนลุม โดนลุมเหรอ โดนลุมเหรอ ขยับไปหน้านิดนึง แล้วก็ถอยหลังนิดนึง ไปข้างหน้า อ้าว ยิงไม่โดนเด ยิงให้โดน กูก็ยิงมึงไม่โดนเหมือนกัน โอ้โห กูโดนเลย ตีนตะขาบพังมึงเอาไปบ้าง ฟู โป๊ะ อันนี้ก็เตจังเลย
ไอ้สัส
โอ้โหโหโห ไม่ไหวแล้วทุกคน ไปก่อน ไปก่อนฮะ ขอลบก่อน โอ้โห โอ้ โอเค ถ้าเรายืนบวกระยะนี้คือเราไม่น่ารอดกับรถถังเจ้านี่แน่นอน มาดิ มาดิ ก็มาดิแค่ โอเคสวย ชนะแล้วฮะ ฮู้ เฉียดตายไปเหมือนกันนะเนี่ย คือในสถานการณ์โดนลุมนั้น รถถังคันนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางไง ตอนนี้ผมก็ ยังอัพขึ้นเป็นรถถังไอ้เจ้าตัวชัยฮีไม่ได้ <laughs> ก็ชัยฮีก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ นี่เลยนะ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าเกาะน่าจะดีกว่า โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปแมตช์ที่สองกันเลยนะครับ อ่า คือผมก็อาจจะขอโทษนะครับที่ไม่ได้อ่าแบบรีวิวกระสุนนี้กระสุนหนึ่งให้ดูนะครับ เพราะว่าผมต้องประหยัดตังค์ไว้อัพรถนะฮะ ใส่สปีดเครื่องครับ ก็ถ้าแบบ World of Tanks มันทำแบบ War Thunder นะ ก็คือแบบ ถ้าแบบมันมีคนขับเนี่ย แล้วก็ปืนกลยิงได้ผมว่ามันเลยนะ จริงๆ คือมันมีอะไรให้ทำหลายอย่างฮะ แต่ผมว่าเดี๋ยวมันโผล่มาทางนู้นแน่ โอเคข้างหน้าเราฮะ บี ที สองครับ เฮ้ย บี ที เซเว่น ขึ้นเลย โป๊ะ ยิงแล้วก็ลงครับ เฮ้ย ข้างๆผมมาป่ะ ผมโดน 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 เต็ม เต็ม เป็นไงล่ะ เต็ม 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 เต็มไปที เต็ม เต็มไปที อีกสักทีแล้วกัน เล็งรอครับ เดี๋ยวมันเคลื่อนที่หนีแน่ๆ อื้อหือ โดนเต็มๆ แต่ไม่เข้าครับ เอาละ มัน มัน มันวิ่งมาแล้วฮะ มีรถถังขึ้นมาตรงนู้น โดน สะท้อนออก โอเค โอเค โดน โอเค สวย เราอยู่นิ่งๆไม่ได้ครับ ถ้าเจอรถถัง อ่า เกาะแข็งๆแบบเยอรมันนะฮะ ค่อนข้างที่จะลุยยากกันเลยทีเดียว โห อยู่ข้างหน้าเราเลย ไกลแล้ว ไกลแล้ว ใส่เต็มกาม ไม่เข้าฮะ สวย หนีไปแล้ว รู้สึกว่ารถถังเยอรมันก็เจ็บไปหลายคันอยู่เหมือนกัน โดนไปดิ เราโดนลุมฮะ เราโดนลุม คน มันหนีไปแล้ว
Run.
โอ้ยไม่โดน จะเล่นลิ้นเหรอ เอ็งจะเล่นลิ้นกับข้าเหรอ บุ ไม่รอด ผมก็โดนเหมือนกันครับ มาแล้วมันมาแล้ว มันเข้าหลังผม ขอคันนู้นก่อน ไม่โดนอีก ชิบหายแล้ว อืมโดนไปทีดิ โดนไปทีเหมือนกันดิ เอ้าไอ้เหี้ย โอ้ กูโดนลุม
รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ย มึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
แม่เจ้า ขอสักดอก เดี๋ยวพี่จะไปแล้ว โอ้โห โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บเหลือเกิน โอ้โห โอ้ย กูตายก็ได้วะ อื้อหือ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองลูกกระสุนให้ทุกคนดูนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอเค ผมจะลองให้ทุกคนดูนะครับลูกกระสุน เอ พี เราไปลองกันเลยนี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกระสุน เอ พี ที่มีแค่เจ็ดนัดนะครับแต่เสียเงินไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ เราจะมาดูกันว่าลูกกระสุนนี้มันจะโหดสักแค่ไหนกัน ไปเลย ก็ถ้าเล่นรถถังสายญี่ปุ่นมันก็ขึ้นไม่ยากนะครับเพราะว่ามันเป็นสายตรงนะ แต่ถ้าแบบเล่นรถถังสายอื่นก็อเมริกาก็มีแบบแยกไปพวกเฮลแคทอย่างนี้นะครับแล้วก็ อะไรต่างๆนะครับโอ้นั่นไง ข้าศึก สามนาฬิกาอุ้ยเหี้ยมึงบานกูทำไม
ไอ้สัส
เสียลูกกระสุนฟรีไปนัดหนึ่งครับ โอเค พ่อมึง โอ้เข้าไปร้อยสิบแปดละ
เป็นไง
โคตรแรง พ่อมึง เข้าแค่หกเอเอง สวย เออถ้าถามว่าคำว่าพ่อมึงนี่ผมเอามาจากไหนนี่ก็เอามาจากพี่ เอส เอส โอ Channel นะฮะ เออ พ่อมึงแตกโอ้ร้อยห้าสิบห้า เชี่ยโคตรแรง โอ้โหกระสุน เอ พี แรงจริงทุกคน เอาละเอาละ อ่าเจดอร่า เอาไปหนึ่งที ไม่โดนว่ะติดหิน ขอห้าสิบห้า ลูกกระสุนพวกนี้ต้องเอาไว้เจาะเกราะนะฮะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้แน่ๆ ขอจัดไอ้ตัวนู้นก่อน โอเคสวย ก็มาตัวนี้ต่อคิดว่าผมไม่เห็นเหรอครับ จะแซวผมหน้าม้าหนู
เอาบัมบัมมันน่ะ
โอเคลูกกระสุนหมดแล้วนี่หว่า ถึงว่าเลย ยิงไม่แรงเลย สวย มันมาหาเราแล้ว บี ที เซเว่น นะ เลยเด้อ ชักกาเปิดก่อนได้เปรียบเข้าไปเจ็ดสิบสอง ยิงไม่โดน โอ้ ยิงไม่โดนโง่ สวย โอเคหมดทีมายกตี้ อืมโอเคฮะเป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นไปหน่อยนะฮะแต่ก็ขอรถถังกันมาได้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามวิวัฒนาการหรือว่าขอรถถังชาติไหนมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ